พีท-เจ็งออกโรงเคลียร์ด่วน หลังมีกระแสดราม่ามิย่าเข้าผับและโรเตอร์ลูกชายคนเล็ก ขับรถยนต์บนทางด่วน โดยที่ทั้งคู่อายุไม่ถึง 18 ปี เกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อมีชาวทวิตเตอร์ได้ออกมาขุดภาพที่มิย่าพิชชาทองเจือ ลูกสาวคนพีททองเจือได้โผล่ร่วมงานปาร์ตี้ในงาน WONSOJU Night Out ซึ่งนำทัพโดย ศิลปินเกาหลีชื่อดังอย่างเจปาร์คซึ่งจำกัดอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเท่านั้นแต่ทางด้านมิย่าอายุเพียง 17-18 ปี โดยหลายคนมองว่านี่เป็นการใช้อภิสิทธิ์ลูกคนดังหรือไม่ จึงก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลอีกทั้งได้ออกแชร์คลิปที่ลูกชายคนคนเล็ก อย่าง โรเตอร์ที่ได้ขับรถบนถนนทางด่วนทั้งที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี พีท-เจ็งออกโรงเคลียร์หลังเกิดดราม่า หลังจากที่เกิดกระแสข่าวได้ไม่นาน ทางด้านพีท-เจ็งก็ได้ออกมาเคลียร์ดราม่านี้กับทางบันเทิงเวิร์กพอยต์ว่า เรื่องเข้าผับทาง organize ได้เชิญครอบครัวเราไปที่งาน Meet and Greet เราก็ได้พาลูกสาวไปถ่ายรูปปกติ ซึ่งไม่ได้มีการดื่มเพราะพ่อแม่ก็อยู่ในงานด้วย แต่มันเป็นงานปิดที่ได้จัดในสถานที่ที่เป็นผับเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องโรเตอร์เองไม่ได้ขับรถออกนอกถนนน้องเป็นนักแข่งงานนั้นเป็นอีเวนต์ไม่ใช่บนทางด่วน ส่วนคลิปที่ออกไปเป็นการตัดต่อยำรวมกัน คลิปนั้นพ่อเป็นคนขับน้องเป็นคนถ่าย ส่วนคลิปที่มิย่าขับรถบนถนนอันนั้นเป็น MV เพลงของน้องที่ออกมาหลายปีแล้ว มันเป็นสนามสเก็ตบอร์ด เป็นพื้นที่ปิดไม่มีการจราจร